สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ก็กำลังจะผ่านพ้นไปอีกแล้วนะครับสำหรับปี 2564 นะฮะ วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายของการทำงานของหลายๆคนสำหรับปี 64 นี้ แล้วเราก็คงต้องไปเริ่มต้นปีทำงานใหม่นะฮะในช่วงต้นมกราคมปี 2565 ผมก็เลยถือโอกาสนี้นะครับ มากล่าวสวัสดีปีใหม่กับทางท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ต้องขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างมากนะฮะที่ติดตามพอดแคสต์ของทาง Channel ผมมาโดยตลอด แล้วก็หวังว่าความรู้ที่ให้ไปเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านในการที่จะ ทำงานในสาย HR นะครับทรัพยากรบุคคล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางด้าน HRM หรือ HRD นะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกที่ท่านนับถือนะฮะจงดลบันดาลให้ท่านพบกับความสุขความเจริญร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปในปี 2565 ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับ Podcast HR Talk ในช่วงต้นปี 65 นะครับ ในช่วงเดือนมกราคมสวัสดี